ก็กราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับพี่เหมือนเดิมอยู่ช่องพี่เหมือนเดิมอีกแล้วนะครับ ทุกคนวันนี้นะครับก็คือพี่จะมารีวิวในส่วนของ Booyah Pass ตัวใหม่ที่จะทำการแจกฟรีนะครับทุกคนเพราะว่ามีคลิปหลุดมานะครับเนาะว่า Booyah Pass ตัวใหม่ที่จะอัปเดตเข้ามานี้นะครับเรียกได้ว่าโคตรจะสวยโคตรจะเท่เลยนะครับถ้าคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้นะครับ ทุกคนก็คือถ้าอยากได้นะครับ ก็เรียกได้ว่าเข้ามาดูคลิปนี้ไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับ เพราะว่าพี่แจกทุกๆเดือนอยู่แล้วนะครับสำหรับ Booyah Pass นั่นเองนะครับ ทุกคนก็ถือว่าถ้าคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้ Booyah Pass นะครับก็คือเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์หน่อยละกันนะครับ ข้อดีของ Booyah Pass ทุกคนน่าจะรู้ดีอยู่แล้วนะครับ ก็คือหนึ่งเลยนะครับ ก็เรียกได้ว่าไม่มีขายแน่นอนนะครับ Booyah Pass มันจะไม่มีขายแน่นอนนะครับ เพราะว่าถ้าหมดเดือนนี้ไปก็คือจะหมดไปเลยอะไรประมาณนี้เลยนะครับ เพราะว่าจะไม่กลับมาขายนะครับ ก็คือเคยเอาหมวก F กลับมาขายแล้วนะครับ สุดท้ายก็คือดราม่ากันยับเลยนะครับ ทุกคนก็จะประมาณนี้นะครับ ปัจจุบันก็เลยแบบว่าจะไม่มีการกลับมาขายอีกครั้งหนึ่งนะครับเนาะก็คือถ้าคนไหนไม่ทันก็คือจะหมดไปเลยนั่นเองนะครับทุกคนพี่ก็เลยแบบว่าการเราสะสม Booyah Pass นะครับมันเป็นผลดีมากๆนะครับเนาะโดยที่แบบว่าสะสม Booyah Pass ก็คือตัวที่มันเท่ๆหล่อๆนะครับทุกคนก็จะประมาณนี้เลยนะครับสำหรับ Booyah Pass เดือนถัดไปนะครับ ทุกคนก็จะเป็นทางด้านของ Booyah Pass ตัวนี้เลยนะครับ ทุกคนนี่เลยนะครับ ก็เกี่ยวกับสายฟ้าท้องฟ้าทะเลแล้วก็น้ำอะไรประมาณนี้นะครับ ก็คือ เปิดฉากมานะครับ ทุกคนก็จะได้ในส่วนของซุปผู้หญิงประมาณนี้เลยนะครับ ที่แบบว่ามีสายฟ้านะครับ ทุกคนนี่เลยนะครับ ก็เป็นหมายเลข 19 ด้านหลังด้วยนะครับ ไม่รู้ว่าเกี่ยวอะไรหรือเปล่านะครับ แต่จะเป็นเกี่ยวกับสายฟ้าแน่นอนนะครับสำหรับซีซั่นหน้านะครับ ทุกคนก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับ มีสกินปืนถาวรให้นะครับ ทุกคนก็เป็นสกินปืนนะครับ ในส่วนของ XM8 นะครับ ก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับ ก็ถือว่าจะได้ถาวรนะครับ ส่วนสายฟรีก็จะได้ในส่วนของกล่องศพไปนะครับ ทุกคนนี่เลยนะครับ อันนี้ก็เป็นกล่องศพสายฟรีนะครับ ที่แบบว่าสำหรับคนไม่ปลดขั้นนะครับ ทุกคนก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับ และยังไม่หมดเท่านี้นะครับ ทุกคนยังจะมีทางด้านของนี่เลยนะครับโปรไฟล์สำหรับสายฟรีนะครับ ทุกคนพี่ลืมบอกไปเลยนะครับว่าการแจกฟรีนะครับไม่ใช่ทางเกมเป็นคนแจกนะครับ พี่เป็นคนแจกเองนะครับเนาะอันนี้ก็ขอแก้ข่าวก่อนแล้วกันนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวทุกคนดราม่าอีกนะครับเนาะว่าไหนว่าแจกฟรีก็คือการแจกฟรีก็คือพี่เป็นคนแจกไม่ใช่ทางเกมนะครับก็เรียกได้ว่าทุกๆเดือนพี่จะมีการแจก 5 รางวัลหรือว่า 10 รางวัลเท่านั้นเองนะครับทุกคนก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับ อันนี้ก็เป็นทางด้านกองศพนะครับที่แบบว่าโคตรจะเท่เลยนะครับ ทุกคนก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับ เท่มากนะครับ ทุกคนก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะและยังไม่หมดเท่านี้นะครับ ทุกคนก็คือ ยังจะมีทางด้านของนี่เลยนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับโนว่าจะมีทางด้านของโปรไฟล์พื้นหลังนะครับทุกคนก็เป็นประมาณนี้นะครับก็เรียกได้ว่าจัดหนักจัดเต็มกันไปเลยนะครับทุกคนสำหรับโปรไฟล์และพื้นหลังนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับว่าอันนี้นะครับเนาะก็เป็นทางด้านของกิจกรรมนะครับที่แบบว่าหลายๆคนไม่ควรพลาดนะครับทุกคนก็จะประมาณนี้เลยนะครับทุกคนก็ถือว่าอันนี้นะครับก็เป็นทางด้านของกิจกรรมนะครับทุกคนนี่เลยนะครับสำหรับสายฟรีก็จะเป็นทางด้านของหมวกตัวนี้นะครับทุกคนโอ้โหเท่มากนะครับสำหรับหมวกตัวนี้นะครับทุกคนนี่เลยนะครับก็จะมีทางด้านของกระเป๋าสายฟ้านะครับทุกคนที่แบบว่ามันโคตรจะเท่เลยนะครับสำหรับกระเป๋าสายฟ้านะครับทุกคนก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับแล้วก็จะมีทางด้านของสเก็ตบอร์ดสายฟ้าด้วยนะครับที่ไม่ต้องปลดขั้นก็สามารถรับได้นะครับทุกคนก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับและจะมีทางด้านของท่าทางด้วยนะครับทุกคนนี่เลยนะครับก็เป็นท่าทางประมาณนี้นะครับที่แบบว่าโคตรจะเท่เลยนะครับทุกคนนี่เลยนะครับก็เป็นท่าทางแบบนี้เลยนะครับโอ้โหพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับโนว่ามันเท่มากๆเลยนะครับทุกคนนี่เลยนะครับก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับโนว่าเป็นท่าทางที่แบบว่ามีทั้งอากาศแบบว่าฝนตกด้วยแล้วก็มีแดดออกด้วยนะครับเนาะแล้วก็จะมีทางด้านของซูเปอร์ไซนะครับที่หมายเลขข้างหลังนะครับเป็นหมายเลข 23 นะครับทุกคนนี่เลยนะครับก็ไม่รู้นะครับเนาะว่ามันเกี่ยวกับอะไรนะครับแต่ที่แน่ๆนะครับก็คือมันมีหมายเลข 23 ด้านหลังอยู่ตรงนี้อยู่นะครับทุกคนก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับทรงผมอย่างเท่เลยนะครับก็แยกให้เราถึง4ชิ้นส่วนนะครับทุกคนก็จะเป็นประมาณนี้นะครับเนาะและ ยังไม่หมดเท่านี้นะครับก็คือยังจะมีทางด้านของนี่เลยนะครับอันนี้ก็เป็นทางด้านของ Booyah Pass ฟาโลนะครับทุกคนก็คือจะเป็นเดือนถัดไปอีกนะครับทุกคนก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับก็ถือว่าเดือนนี้นะครับก็มีการปล่อยคลิปหลุดมาเร็วเหมือนกันนะครับหรือว่าปล่อยให้คนรีวิวมาเยอะเหมือนกันนะครับทุกคนก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะก็ถือว่าดีนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับว่าจะหนักจะเต็มนะครับทุกคนโอ้โหนี่เลยนะครับอันนี้ก็คือโคตรเท่กันไปเลยนะครับทุกคนอันนี้เท่นะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้นะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับว่าจะหนักจะเต็มนะครับทุกคนสำหรับตัวนี้นะครับทุกคนนี่เลยนะครับก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับเท่มากนะครับทุกคนนี่เลยนะครับก็เป็นแบบนี้นะครับสำหรับน้องๆคนไหนพี่ๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้นะครับน้องในส่วนตรงนี้นะครับทุกคนก็จะมีตามนี้เลยนะครับทุกคนโอ้โหพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับว่าโคตรจะเท่เลยนะครับทุกคนนี่เลยนะครับก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับก็ถือว่าอันนี้นะครับก็เป็นทางด้านของกิจกรรมนะครับเนาะที่แบบว่าและหลายคนไม่ควรพลาดนะครับทุกคนนี่เลยนะครับเนาะก็เป็น Booyah Pass ตัวใหม่หรือว่าเดือนถัดไปอีกนะครับทุกคนก็เป็น Booyah Pass ฟาโลนะครับจะมีทางด้านของหน้ากากด้วยนะครับทุกคนนี่เลยนะครับก็เป็นหน้ากากประมาณนี้นะครับที่แบบว่าคล้ายๆมัมมี่เลยนะครับทุกคนก็เป็นแบบนี้เลยนะครับก็เรียกได้ว่าจัดหนักจัดเต็มกันไปเลยนะครับทุกคนนี่เลยนะครับแล้วก็ ยังไม่หมดเท่านี้นะครับทุกคนยังจะมีทางด้านของนี่เลยนะครับก็คือเป็นทางด้านของกางเกงนะครับเนาะที่แบบว่าจะมีการอัปเดตเข้ามาให้สายฟรีได้รับด้วยนะครับก็เป็นประมาณนี้นะครับอันนี้ก็เป็นทางด้านของสกินกระเป๋านะครับที่แบบว่าจะมีการอัปเดตเข้ามานะครับทุกคนก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับทุกคนแล้วก็จะมีทางด้านของสเก็ตบอร์ดนะครับทุกคนนี่เลยนะครับก็เป็นสเก็ตบอร์ดประมาณนี้แล้วก็จะมีทางด้านของไอซ์วอลด้วยนะครับก็เป็นไอซ์วอลประมาณนี้นะครับเท่มากนะครับแล้วก็จะมีทางด้านของนี่เลยนะครับอันนี้ก็เป็นทางด้านของซูเปอร์ไซที่โคตรจะเท่นะครับสำหรับพี่พี่คิดว่าเท่มากนะครับเนาะอันนี้มันเท่จริงๆนะครับเรียกได้ว่าเท่แบบไม่มีที่ติเลยนะครับเนาะก็เป็นเกี่ยวกับฟาโรห์หรือว่ามัมมี่นะครับทุกคนปัจจุบันนะครับก็เรียกได้ว่ามันเท่มากๆเลยนะครับสำหรับ Booyah Pass นะครับสำหรับ Booyah Pass ก็เรียกได้ว่าเท่มากๆนะครับทุกคนก็จะประมาณนี้เลยนะครับสำหรับน้องๆคนไหนพี่ๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากแบบว่าสุ่มอยากได้นะครับทุกคนก็จะมีตามนี้เลยนะครับก็เรียกได้ว่าจะหนักจะเต็มกันไปเลยนะครับทุกคนก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับสุดมากนะครับทุกคนนี่เลยนะครับก็เป็นประมาณนี้นะครับสำหรับกิจกรรมดีๆกิจกรรมใหม่ๆนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าอันนี้ก็เป็นทางด้านของกิจกรรมที่หลายๆคนไม่ควรพลาดเลยนะครับสำหรับกิจกรรมดีๆแล้วก็กิจกรรมใหม่ๆนะครับที่หลายๆคนนะครับก็ติดตามและรอคอยมานานนะครับเนาะก็คือทุกๆเดือนจะมี Booyah Pass ตัวใหม่และทุกๆเดือนพี่ก็จะทำการแจกตลอดด้วยนะครับทุกคนถ้าอยากได้นะครับก็คือเข้ามาแล้วต้องกดไลค์กดแชร์นะครับเนาะและคลิปนี้นะครับพี่ก็ต้องขอจบไปเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับพี่ๆคนไหนน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าเข้ามาแล้วยังไม่ได้กดไลค์กดแชร์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์คนละ1ไลค์คนละ1แชร์ด้วยแล้วกันนะครับทุกคนสำหรับวันนี้พี่ก็ต้องขอตัวลาไปเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าหรือว่าวันพรุ่งนี้แล้วกันนะครับจะเป็นคลิปแบบไหนอะไรไงก็ฝากติดตามกันด้วยแล้วกันนะครับสำหรับนี้พี่ก็ขอตัวลาเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับบ๊ายบาย